จุก
สวัสดีวันพระ
วันพระก็คือเก่านั่นละยายต้องทำความสะอาดหิ้งพระทำความสะอาดหิ้งพระก็ต้องขนพระขนเจ้าลงมาให้เบิดเลยเด้ยาย
วันพระก็บ่ค่อยได้ไปเฮ็ดบุญอยู่ไสดอกก็ทำแต่ความสะอาดหิ้งพระนี่แหละตลอดเลย
ทำความสะอาดหิ้งพระได้แป๊บนึงตลาดหน้าบ้านก็มา
รถพุ่มพวงเจ้าประจำข่อยละยาย
ได้บักทั่วมาไว้ถ้าตำกำนึงนี่ล่ะผัวข่อยก็หลายหลายแม่ยาย
พระ แต่เวลาทำความสะอาดเที่ยใดก็เพลินเพลินได้ล่ะ
เสร็จเรียบร้อยสะอาดสะอ้านไหว้พระเสร็จสาบนะเฮ็ดงานบ้านอย่างอื่นต่อหมองนี่เป็นหมองที่ข่อยอยากเคลียร์ที่สุดเลยยายข่อยมันเอายางอะไรมาไว้หมองนี่แม่ยายหกหกยุงกะหลายบัดที่นี่แนวมันเอาถุงดำห่อไว้เนาะยายถึงขี้แมงสาบถึงหยังแน่โอ้ยหกคักแหม่
มา ผัว มื้อนี้
ข่อยศูนย์คักข่อยเลยเอาออกซะเลยเครื่องดูดฝุ่นสำหรับดูดฝุ่นในรถโดยเฉพาะได้นี่ยายขี้ฝุ่นเกาะว่าซ่า
อันนี้ นี่
ล่ะคือมุมที่สกปรกสุดในห้องเลยข่อยอยากเฮ็ดความสะอาดมาแต่โดนแล้วแม่ยาย
นี่
เลยข่อยต้องมีโตซอยงานหนักแบบนี้นะฝุ่นไปเลยจ้าขี้ข้านกวด
ดูด
<laughs> มวนอยู่คือแง่น่ะกะขี้ข้านเฮ็ดเด้อความสะอาดก็ได้หาลังเทื่อห้องข่อยน่ะลมมันเข้าทางครัวเย็นดีแม่ยายเวลาข่อยกวดทำความสะอาดมันมักปิวแหม่ข่อยเลยมักดูดฝุ่นเอา
แล้ว แล้ว นี่
ในที่สุดมุมนี่ก็สะอาดบ่มียางรถอีกต่อไป <laughs> นี่แหละยายชีวิตแม่บ้านบ่ได้สร้างชาติหยังดอกเฮ็ดแต่ความสะอาดดูแลแต่ครอบครัวอยู่นี่ล่ะ